นะครับ เดี๋ยวลองอีก ทีแรกว่าจะเปลี่ยน ใช้แหใหญ่นะครับวันนี้ กำลัง หว่านแหเล็ก มันอยู่อะไรต้องเอาอีก นะครับ360องศาหมุนเอาโอ้โหยังบานอยู่ เฮ้ยเฮ้ย รอบนี้เป็นไงโอ้โหเหมือนเดิมครับปลาเล็กเต็มแหเหมือนเดิม นี่เลย แดดก็ร้อนนะครับ เอาอีก มันเนี่ย ยิ่งหวานก็ยิ่งมันนะครับไม่รู้เป็นอะไร หวานแล้วได้ปลามันก็อย่างนี้ รู้สึกว่าโอ้สุดยอด อีกรอบนะครับ นี่เป็นไงเอาตรงไหนดี ลงเลยดีกว่า ครับวิธีการหว่านครับต้องเหวี่ยงแบบ360องศา สุ่ม เต็มแม็กรอบนี้เป็นไงอ้าวรอบนี้ได้นะครับได้เหมือนเดิม ครับ นี่ครับ ตัวเล็กขอปล่อยสักตัวก่อนแล้วกัน เอาอีกนะครับเอาอีกยังมันอยู่กับกัน หวานแหเล็กโอ้โหไอ้แหจิ๋วตัวนี้ ยิ่งหวานก็ยิ่งมันนะครับ เอาอีกเอาอีก เอามุมนี้ลองเนาะ เฮ้ยโอ้โอ้ยตีน แหพันกันโอ้ยเรียบร้อยเลยรอบนี้ บ่ได้ซ้ำ อ่ะ พอสำนีก่อน วานจนตีนแหพันกันแล้ว